มาถึงขั้นตอนที่ผมคิดว่าไม่มีใครน่าจะทำแล้วครับ คือการใช้น้ำยาล้างจานเพียวๆในการล้างรถไปเลย Glossy Crazy Supernova เป็นสเปรย์เคลือบนะครับ แต่เลยคำว่า wax ไปไกลมากๆแล้ว เพราะว่าเป็น polymer sealant บวก SiO2 ครับ มีคำถามหลายคนเข้ามานะครับ ว่าใช้น้ำยาล้างจานล้างรถแล้วเคลือบสีจะหลุดไหม คือผมจะบอกว่ามันแล้วแต่ตัว ถ้าเป็นตัว Glossy Crazy Supernova ผมว่าไม่หลุด คลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เรามาดูผิวรถก่อนเคลือบกันครับ ผมติดเทปแบ่งสองฝั่งให้ดูอย่างชัดเจนนะครับ ว่าน้ำไหลเป็นแพทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเคลือบด้วย Glossy Crazy Supernova ฝั่งเดียวนะครับ ใช้ตอนรถเปียกเลยไม่ต้องเช็ดแห้งก่อนนะครับ Glossy Crazy Supernova สามารถเคลือบโดยไม่ต้องเช็ดรถให้แห้งก่อนเลยนะครับ อันนี้แค่เช็ดไปแล้วก็กลับผ้าเช็ดออกครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเงาขึ้นมามากๆเลย แล้วก็ไล่น้ำได้ดีทันทีหลังจากเคลือบเลยครับ เรามาดูเม็ดน้ำกันนะครับ ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าเม็ดน้ำเป็นเม็ดกลมมากๆนะครับ แล้วฝั่งที่ไม่ได้เคลือบน้ำเป็นแพให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือความแตกต่างก่อนที่เราจะเริ่มล้างนะครับ มาถึงขั้นตอนที่ผมคิดว่าไม่มีใครน่าจะทำแล้วครับ คือการใช้น้ำยาล้างจานเพียวๆในการล้างรถไปเลย ย้ำอีกรอบนะครับว่าเราใช้น้ำยาล้างจานเพียวๆโดยที่ไม่ได้ผสมนะครับ แล้วเราก็จะล้างมันถึง 5 รอบเลย แล้วเดี๋ยวเรามารอดูไปพร้อมกันว่าประสิทธิภาพของ Glossy Crazy Supernova เอาอยู่หรือเปล่า Glossy Crazy Supernova เป็นสเปรย์เคลือบนะครับ แต่เลยคำว่า wax ไปไกลมากๆแล้ว เพราะว่าเป็น polymer sealant บวก SiO2 ครับ นี่ก็ล้างครบ 5 รอบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว test น้ำให้ดูนะครับว่าน้ำเป็นเม็ดกลมยังดีอยู่หรือเปล่านะครับ เห็นได้ชัดมากๆนะครับว่าน้ำยังเป็นเม็ดกลมอยู่นะครับ และเดี๋ยวไปดูฝั่งขวาที่เราไม่ได้เคลือบนะครับ น้ำเป็นแพน้ำเป็นม่านน้ำเลยนะครับ กลับมาฝั่งซ้ายเม็ดกลมเหมือนเดิม อย่าลืมนะครับว่านี่คือผิวรถที่เคลือบ Glossy Crazy Supernova ไว้แล้วล้างด้วยน้ำยาล้างจานเพียวๆถึง 5 ครั้งนะครับสำหรับใครที่ใช้น้ำยาล้างจานล้างรถอยู่นะครับ ถ้าเคลือบ Glossy Crazy Supernova ไว้ไม่ต้องกังวลเลยครับ เอาไม่ออกครับ การไล่น้ำยังดีเหมือนเราเพิ่งเคลือบไปใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้เห็นได้ชัดว่าไล่น้ำลงเร็วมากๆเหมือนเดิม ลองเปรียบเทียบกับฝั่งที่ไม่ได้เคลือบได้เลยนะครับ ว่าการไล่น้ำของมันเร็วมากๆ แล้วตัวนี้ทนมากๆ และเงามากๆครับ แล้วก็ย้ำคำเดิมนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ Glossy Crazy ทุกตัวผลิตในโรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO นะครับ เพราะฉะนั้นปลอดภัยต่อผู้ใช้และรถที่เรารักแน่นอน Glossy Crazy Supernova นะครับ มันเป็นสเปรย์เคลือบ มันไม่ใช่แว็กซ์แล้วนะครับ มันพัฒนาไปไกลกว่าแว็กซ์มากๆแล้ว Glossy Crazy Supernova ครับ
Glossy Crazy Cars Body.